ครับวันนี้มาพบกับเนื้อนะครับ Premium Beef นะครับโดยพี่เก๋นะครับก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เพื่อให้พวกเราเนี่ย สามารถที่จะเอามาลงกระทะแล้วก็กินกันได้เลยทานกันได้เลยนะครับ ก็ ในนี้ก็จะหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใช้น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยสูตรที่พี่เก๋ทำนะครับ แล้วก็พวกเราไม่ต้องไปซื้อหลายๆอย่างมาปรุงให้เสียเวลานะครับ เริ่มกันนะครับก็ แกะถุงนะครับ อ่า พักไว้นะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอก นะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ ใช้หลังมือสัมผัสเหมือนเดิมนะครับ เช็คความร้อนของกระทะ นะครับ ส่วนในเรื่องของเนื้อนะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าก่อนที่เราจะทำการ ย่าง Steak นะครับ เราควรจะต้องกระตุ้นนะครับ กระตุ้นแต่ว่าไม่ได้กระตุ้นทุบให้มันเละให้มันให้มันแตกเสียรูปทรงนะครับ ก็ทุบแค่ให้ได้ได้เขาก็ได้คลายตัวนะครับ อ่า นะครับเคล็ดลับนะครับในการทำ Steak กระทะต้องร้อนจริงๆนะ อย่าไป ใช้กระทะแบบ ตั้งไฟแป๊บเดียวแล้วก็เอาเนื้อลงนะครับ จะทำให้ รสชาติมันไม่อร่อยนะครับ สีก็ไม่สวยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความนุ่มก็อาจจะไม่นุ่มอาจจะถึงแข็งได้นะ อ่าโอเคนะครับ ไฟลุกละ นะครับ ดูนะครับ หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี นะครับน้ำมันน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยเรียบร้อยนะครับ อ่า เหมาะนะครับก็ในกรณีที่เราไปแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ไป เที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่มันง่าย เราไม่ต้องไปวิ่งหาน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยนะครับ เราก็ ซื้อสำเร็จไปเลย แล้วก็ไปปรุงอาหารได้เลยนะ ในส่วนของ เนื้อที่เรายังไม่ได้หมักเห็นไหมฮะก็ ก็จะไม่มีในเรื่องของเกลือพริกไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อแบบนี้ไปเราก็จะต้องเอาไปทำการหมักนะครับ แล้วก็ ถึงจะเอาไปปรุงได้นะครับ นะครับ ง่ายๆเตาแก๊สกระทะนะครับ เวลาเราไปแคมปิ้งหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ สามารถทำได้ทุกที่นะครับ เหมือนเดิมนะครับในการเช็คนะครับ พี่เก๋ก็ไม่ต้องไปเช็คอะไรมากแล้วใช้ประสบการณ์ แต่ในกรณีที่พวกเราไปทำกันนะครับ ก็เราใช้แค่สามนิ้วนะครับ ก็คือแลนะครับ นิ้วชี้นะครับ กดลงไปก็ยังนิ่มๆอยู่นะครับ นิ้วกลางก็มีเดียมนะครับ แข็งๆหน่อยนะครับ ส่วนนิ้วนางก็กดแล้วลงไม่ค่อยลงแล้วก็อาจจะเป็น เป็น well done ละแข็งโป๊กเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ดูได้จากสีนะครับสีของเนื้อนะครับความร้อนนะครับเราจะใช้อยู่ประมาณสองร้อย ห้าสิบองศาซีนะครับ แต่ว่าเตาแก๊สอาจจะทำไม่ถึงอาจจะได้ประมาณสักสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็จะได้ระดับความสุกก็ประมาณ อ่า rare นะครับเราต้องการ medium rare แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง นะครับโอเคเราพยายามเห็นสีแล้วนะครับ สีของเนื้อเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับถ้า สีมันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเรากลับออกมาปุ๊บเนี่ยสีมันก็จะแบบสีซีดๆมันก็จะดูไม่น่าไม่น่ากินนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ ไฟนะครับที่ร้อนพอดีแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขนาดนะครับชิ้นเนื้อกับกระทะก็โอเคก็ก็ดูเหมาะสมออกมาก็จะดูสวยงามนะครับทีนี้เราอยากได้เป็นลักษณะที่เป็นแบบไหนเราก็ทำตามนั้นเช่นเราอยากได้ที่เป็นตารางหมากฮอตตารางสี่เหลี่ยมเราก็ทำนะครับ แล้วเราที่สำคัญเราต้องเลือกกระทะที่มันมีลายด้วยนะครับมีตารางด้วย ครับแล้วก็ ด้านหลังเรานะครับก็เป็น ศรีนครินทร์แดมนะครับหรือว่าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับก็ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้วยแม่ขมิ้นนะครับก็ ตอนนี้ประมาณสักห้าโมงกว่าอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นเขื่อนนะครับก็ ดูดูเพลินดีนะครับ คราวนี้มาก็คือขับรถมาแต่คราวหน้าค่อยเอาเรือมามาค่อยไปถ่ายทำในเรือเล่นกัน โอเค ก็ ใช้ระยะเวลาก็ถ้าเราใช้เตาแก๊สแบบนี้ก็อาจจะประมาณสัก สองนาทีต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งด้านนะครับ แต่ถ้าเป็นแรก็ประมาณสักนาทีเดียวก็พอละนะครับแต่ถ้าเป็นมีเดียมนะครับก็อาจจะประมาณสัก สามถึงสี่นาทีนะครับ โอเค เราก็เริ่มกลับนะครับ อ่า นะครับเพื่อสร้างเป็นตารางหมากฮอตละ อย่าลืมนะครับเวลาเราทำ Steak เนี่ยเราก็ควรจะใช้น้ำมันมะกอกนะครับในการที่ให้กระทะเนี่ยไม่แห้งแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็เวลากินเนี่ยมันก็จะจุยซี่นะครับทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นนะครับ อ่านะครับ อ่าโอเคนะกดแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ่าเราก็จะทำการ เอามาพักนะครับ ประมาณสัก ครึ่งนาทีนะครับ เพื่อให้เนื้อเนี่ยได้ทำการ เซ็ตตัวนะครับ จริงๆแล้วก็คือเป็นกุศโลบายครับมันถ้าหั่นเลยมันก็ร้อนมือพองนะครับ ก็ให้เซ็ตตัวนิดนึงแล้วเราค่อยหั่นนะครับ ก็เนื้อที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ dry age เป็นเนื้อที่เราบ่มนะครับ ก็สีสันก็จะออก ไม่ค่อยแดงนะครับ ไม่ดูซาดิสเลือดไม่ออกเยอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับยังมีเลือดยังมีความจุยซี่มีความชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ ส่วนใครที่แบบอยากจะ เพิ่มรสชาติทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาจจะมีในเรื่องของ นะครับ พริกไทยนะครับ เพิ่มไปนะครับ พริกไทยนะครับ เกลือนะครับ เพิ่มไปในกรณีที่เพิ่มรสชาตินะครับ บางคนก็โอเค เอาไว้ที่มุมมุมเพื่อเป็นพ็อปก็ได้ แล้วเวลากินเราก็ค่อย ทำการเอามาจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะพี่เก๋ลองชิมให้ดูก่อน โอเค ผ่าน